วันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทีมสำรวจกลุ่มพี่น้องคลังสินค้าการบินไทย ได้ไปทำการสำรวจเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม ที่โรงเรียนบ้านดงยาง คุรุราษฎร์บำรุง ตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรโรงเรียนบ้านดงยาง คุรุราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่ตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขตสอง โรงเรียนบ้านดงยาง คุรุราษฎร์บำรุง อยู่ห่างจากตัวอำเภอเลิงนกทา ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรอยู่ห่างจากตัวจังหวัดยโสธรประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร และอยู่ห่างจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โรงเรียนบ้านดงยาง คุรุราษฎร์บำรุง โรงเรียนมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ลุ่มล้อมรอบด้วยภูเขา แห้งแล้งขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ ไม่มีน้ำบาดาลใช้ เนื่องจากพื้นที่เป็นดินดาน ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา หลังฤดูทำนาเสร็จแล้ว ผู้ปกครองนักเรียนจะไปรับจ้างทำงานในถิ่นอื่นๆ ปล่อยให้นักเรียนอยู่กับปู่ย่าตายายและญาติพี่น้อง บ้านห้องแซงเป็นชุมชนภูไทยที่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน จนมีคำขวัญว่า ข้าวหอมมะลิขาวสวย ห้วยลิงโจรน้ำใส ถิ่นฐานไกลเมืองพิน หินสามก้อนค่าล้ำ วัฒนธรรมภูไทยโรงเรียนบ้านดงยาง คุรุราษฎร์บำรุง รับผิดชอบจัดการศึกษาสองระดับ คือระดับก่อนประถมศึกษา และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนักเรียนชาย สี่สิบห้า คน นักเรียนหญิง สี่สิบเก้า คนและนักเรียนศูนย์เด็กเล็ก สามสิบ คน รวมมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน โรงเรียนบ้านดงยาง คุรุราษฎร์บำรุง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู เก้า คน นักการ หนึ่ง คน มีอาคารเรียน สองหลังจากการไปสำรวจพบว่า โรงเรียนบ้านดงยาง คุรุราษฎร์บำรุง มีห้องน้ำสามหลัง ปิดใช้งานไม่ได้เลยหนึ่งหลัง เหลืออีกสองหลัง ใช้งานได้แต่อยู่ในสภาพที่ชำรุด สนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นอยู่เจ็ดชิ้น อยู่ในสภาพที่ชำรุด แต่ยังสามารถใช้เล่นได้อยู่ จากการสำรวจพบว่าเสาธงอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม เนื่องจากใช้งานมานาน โรงอาหารอยู่ในที่ลุ่มและลาดต่ำ ฝนตกน้ำจะเข้าท่วมขังในโรงอาหาร โต๊ะรับประทานอาหารอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม เก้าอี้ไม่พอนั่ง ต้องแบ่งเด็กนักเรียนพักรับประทานอาหารเป็นสองรอบ อุปกรณ์เครื่องครัวสำหรับปรุงอาหารกลางวัน มีใช้ไม่เพียงพอ ยังขาดชาม ช้อน หม้อ กระทะ กระมังล้างจาน และอื่นๆอีกหลายรายการ ซึ่งนับว่า โรงเรียนบ้านดงยาง คุรุราษฎร์บำรุงแห่งนี้ ยังขาดแคลนสิ่งของต่างๆ ที่เป็นองค์ประกอบสำหรับใช้ในการพัฒนาในด้านการศึกษาของนักเรียนอยู่เป็นจำนวนมาก